สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับ กับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลที่มีกระแสร้อนแรงที่สุดของปี 2566 และมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกยิ่งใหญ่ที่สุด โดยมีพระเกจิอาจารย์กว่า 108 รูปนะครับ ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก นั่นก็คือ เหรียญรุ่นบูรณะอุโบสถ หลวงปู่โต๊ะ อินทสุวัณโณ วัดประดู่ฉิมพลี รุ่นนี้จัดสร้างโดยวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ดูแลการจัดสร้างและออกแบบแม่พิมพ์โดยบอยท่าพระจันทร์นะ ต้องเรียนให้ทราบว่ารุ่นนี้ผมได้มาแค่หนึ่งลังเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะเซียนพระเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะสายหลวงปู่โต๊ะนะเขาตามเก็บกันให้ควักนะเขาเก็บกันคนละ 5 ลัง 10 ลังนะครับ ตอนนี้นะฮะใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะใครที่ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่โต๊ะ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้ท่านไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ รุ่นนี้ออกที่วัดหลักนะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพลีโดยตรง มองเห็นอนาคตชัดเจนนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำรายได้ทั้งหมด ร่วมบูรณะอุโบสถที่วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ การันตีนะครับ เนื้อเงินในลัง 2 เหรียญ และการันตีเนื้อนวโลหะหน้ากากเงิน 2 เหรียญนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ 650 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,900 บาทจัดส่งฟรี ย้ำอีกรอบนะครับ ลุ้นละ 650 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,900 บาทจัดส่งฟรีนะครับ พระได้ปลุกเสกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ วันพุธที่ 1 มีนาคม และวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคมนะครับ โดยมีพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกถึง 108 รูปนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะก็คือวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมนะทางวัดจะดำเนินการจัดส่งพระให้ผมคิดว่านะวันเสาร์ที่ 4นะ4 มีนาคม น่าจะพร้อมจัดส่งพระให้ทุกคนทุกท่านนะครับนะสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลนะครับ ท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญใหญ่นะร่วมบูรณะอุโบสถที่วัดประดู่ฉิมพลีในครั้งนี้ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายนี้ขอกุศลผลบุญจงนำพา ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำธุรกิจกิจการการงานใดๆก็ให้ค้าขายร่ำรวย มีผลกำไรกันทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ